สวัสดีพี่น้องอาหารครับผม วันนี้มาแล้วครับผม ไปเลยจ้า ไป วันนี้กับช่องสุพจน์ 3P Channel ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์นะ ไป มาเลยกับหยังก็เมนูวันนี้ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวหมูครับ เด้อ ใส่เลือดเนี่ย มีปลากระป๋องนิดหน่อยเด้อ ไป เป็นน้ำเงี้ยวภาคเหนือครับ น้ำเงี้ยวกระดูกหมู ขนมเส้น อื้อหือ ไป ไป ผักเนี่ยลงไป จิ้มก่อน จิ้มก่อน เฮ้ย จัด จับก่อน อื้อหือ อื้อหือ เส้นเนื้อปืนครับ อื้อหือ เหมาะ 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 อื้อหือ อย่างเดียวปะ ใส่นี่ จ้อน เตรียมไว้ก่อน เฮากิน เฮาต้องกิน เส้น หุดเส้นก่อน โอ้ย ฮ้อนๆ นะครับ ใหม่ๆ ปดๆ ใหม่ๆ เลย ปัดเลยนะ ขอกำเด้อ กำนี้ กำแรก เฮ้ย จัดไปกำ ไปครับ หยอก เลือด เลือด ตักถั่วครับ ได้ยัง น้ำเงี้ยวภาคเหนือนะเนี่ย เป็นใส่ปลากระป๋อง หมู กระดูกหมู แล้วก็เลือด ทำเองครับ นิดนิด นิดนิด อุ่นๆ ฮ้อนๆ วัดใส่อีเลย ขนมเส้นยาวๆ เลยครับ กำที่สอง โอ้ย ยาวดำไป <laughs> ไป เอาใส่นี่ก่อน แล้วก็กินที่นี่ ขอวางก่อนเลยนิดหนึ่ง เนี่ย มันเกิด ขอกำ ขอกำ เอ้ย ก็ต้นหอม มา ต้องกินกับกระดูกหมูครับ ต้นหอม หมูเปื่อยๆ ต้อนรับกับบรรยากาศฝนตก ก็คือเหมาะ กับถั่วให้หน่อยครับ เอานี่ออกก่อน ไป เส้นเอาหูดอย่างเดียวเลย นี่ โอ้ย กิ๋นลำบากหน่อยครับ แต่เส้นนี้บ่ใจ้ปัญหา แต่บ่ใจ้ปัญหา เส้นยาวๆ มา ปลากระป๋อง ผักป้อมติดมา เอาให้หน่อยมา ใส่ทีเดียวไปเลย ง่ายๆ ผักป้อมครับ อ่ะ กับเลือด อื้อหือ แซ่บปะจ๋า โอ้ย เผ็ดบ่ได้ดู ขอวางตะเกียบก่อนเนอะ กระดูก กระดูก จัดก่อน ได้จำเหลือ เปื่อยๆ เลยครับ เข้าพริกเข้ากาเรียกนั่น ยอด ตวยมา ตวยมา ตี้สอง ฮ่าฮ่า <laughs> จอนอย่างเลย ขอสลับด้าน เปลี่ยนเป๋นจ้อนพอนะ ตะเกียบได้แล้วครับ ตะเกียบเลยนี่ ตักครับ แต่ตักครับ ไป หยอกครับ จัดไป ว่าจะหมด ถ้าจะหมดนี่แหละ ยอด จัดไปแล้วครับ ลูกเหลี่ยมสองอันเว้นก่อน เอาไว้ก่อน เนาะ เฮ้ย น้ำหูน้ำตามาแล้ว ไป โอ้ย มา จัดกระดูกกันสองอัน ว้าย โอ้โห มา มา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ผม เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมกับช่องสุพจน์ 3P Channel วันนี้กับน้ำเงี้ยว โอ้โห เต็มถาดไป เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมวันนี้ แต่อี้ก่อนนะครับ มีหยังผิดพลาดกั๋นใด เมื่อวานจะได้ขออภัยนะ มีหยังกะติกะเตือนได้เด้อ ไป แต่อี้ขอตั๋วละ สวัสดีครับ